หน้ากากครก ถอดหน้ากากครับ
ปอยไตร
พี่ปาน
เอ็ดเวิร์ดแวนโซ
เป็นชลาทิ
ทายว่าเป็นนักร้องอาชีพ
ปอยไตร
ทายว่าเป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
เก่งไวน็อตเซเว่น
อาจารย์เป็นหนึ่ง
พี่ปาน
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากครกถอดหน้ากากครับ
ใครวะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะอาจารย์ใครอ่ะ
เฮ้ย
ใคร
ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ใคร
ขอเสียงปรบมือกับปิงปองธงชัย
ใคร
เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ
ไหน พี่ปั่น Why not Seven
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ
เบนชลาทิศ
เป็นชลาทิศ
ปอยไตร
อาจารย์เป็นหนึ่งโกรธมาก เป็นใครก็ได้ แต่ไม่ทับลายที่อาจารย์เป็นหนึ่งค่ะพี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับปิงปองครับ
สวัสดีค่ะพี่การสวัสดีค่ะ
เฮ้ยช็อกมากอ่ะนี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับโปรเจกต์นี้เลยอ่ะไม่คิดเลยอ่ะแล้วไม่เคยรู้ด้วยว่าปิงปองร้องเพลงได้อ่ะ
เออหนูก็งงเหมือนกันนะว่าเออเออเขาจะไม่รู้เลยหรอเพราะว่าเขาน่าจะเขาน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้
ไม่
เลย
เลย
เพราะร้องดีมาก
ใช่ร้องดี
ภูมิใจอ่ะ
เฮ้ยร้องร้องดีจริงทุกคนทายว่าเป็นนักร้องอาชีพหมดเลย
โอ้ยจริงๆยังคิดว่าเป็นพี่บุรินทร์ด้วยซ้ำไป
เนี่ยพูดถึง
อะ
groove เขาอะเวลาเขาร้องอะคือแบบเฮ้ยมืออาชีพอะ
ดูสบายชิวๆเลย
ทีแรกเลยคิดว่าชุดเนี่ยทำให้ใหญ่กว่าตัว
ผมก็คิดแบบนั้น
แต่ความจริงแล้วมันใหญ่อย่างนั้นจริงๆครับ
ใช่ค่ะพี่กุ้งหนูกินทั้งชีวิตมาเพื่อเหมือนจะตบตาในวันนี้แต่ไขมันจริงทั้งหมดจ้า
วันนี้ตอนรายการติดต่อไปให้มาร่วม The Mask ลูกไทยอ่ะทำไมถึงตัดสินใจรับครับปิงปองครับ
คือหนูก็ติดตามรายการ The Mask Singer นะคะ แล้วก็ติดตามคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็คิดว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบร้องเพลง เราก็เป็นตัวแทนแบบหมู่บ้านตัวแทนท้ายซอยอะไรอย่างเงี้ยที่ร้องคาราโอเกะ
ชอบร้องคาราโอเกะ
ใช่ร้องเพลงพี่ยุ้ยญาติเยอะแปะสักปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยท้ายซอยก็ก็อยากจะท้าทายความสามารถตัวเองว่าเออลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อมนานไหมเนี่ย
หนูซ้อมนานมากเพราะนี่มันไม่ใช่สิ่งที่หนูถนัดอะค่ะพี่การคือแบบปกติเราก็เป็นสายแสดงแล้วก็บ้าๆบอๆไปเรื่อยๆวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไกลห่างจากตัวเราแต่ว่ารู้สึกว่าเออก็มีเซนนิดๆว่าเอออาจจะพอได้ในทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยทำได้ดีมากเลยนะเฮ้ยปรบมือจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือดีจริงๆไม่ได้อวยคือรู้สึกว่าต้องเป็นมืออาชีพแน่ๆผมกับภรรยาชอบคุณมากติดตามคุณใน ไอ จี ใน TikTok ตลอดเวลาแล้วผมก็เอาไปทำตามไอ้ที่กินขนมมันนั้นแล้วผมก็ทำไม่ได้
ลองดูนะคะ
เขาทำใน TikTok เคยเห็น TikTok เขาปะ
ผมชอบมาก
ขนมไอ้ขนมไอ้อบกรอบอันเนี้ยที่มันเป็นแท่ง
เอาไปควงในปาก
คือควงอยู่อย่างเงี้ย ผมทำแล้วผมเจ็บปากมากอ่ะ
เมื่อกี้นี่หนูต้องคีบลุกนะคะพี่หอย คือจังหวะที่หนูนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วพี่กันน่ะเขาเรียกหนูอะว่าพี่ครับพี่เห็นไหมครับ ผมจะหลบให้อย่างเงี้ย
เออเห็นดูจออยู่ไงผมเห็นไหมครับอะไรอย่างงี้
คือวางตัวว่าเราเป็นแบบอาวุโสโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เขาแรปเขาแรปได้
แรปได้เหรอ
แรปหน่อย
โชว์ให้หน่อย
เอาแล้ว
นี่ Hey yo
ประเทศไทยสันติภาพจงมาเกิด ประเทศไทยสันติภาพแจ้ประเทศไทยสันติภาพจงมาเกิด
ไปยังไง
จำยังไงเอาเอาไปกันเรื่อยเลย แม่ส่งมาก็ไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมด
เฮ้ยชอบมากอ่ะ คือซ้อมเพื่อรายการนี้เลยใช่ไหมครับปิงปอง
ใช่หนูก็ดีใจมากนะคะ ที่แบบกรรมการหลาย ๆ คนบอกว่าเออเป็นแบบนักร้องมืออาชีพบอกให้เราทัดเทียมกับบอยตรัยหรือว่าครูอ้วนบอกว่าเราทัดเทียมกับบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์อะไรเงี้ยโหชื่นใจสุด ๆ เลยค่ะ
เยี่ยมมากเลย ความสามารถในการร้องเพลงของคุณ ไม่ได้ด้อยเลย คุณคือมืออาชีพอย่าได้หยุดเมื่อเราเริ่มมาตรงนี้แล้วก้าวต่อไปค่ะ
ใช่
เพราะคุณมีของค่ะ
ขอบคุณมากครับอ้าวพี่หนึ่งพูดถึงอาจารย์เป็นหนึ่งเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่นี่ทำให้พวกเราเขวกันหมดเลย
ผมก็โอ้โหมองภาพอาจารย์เป็นหนึ่งตลอดเลยอ่ะ
ผมเห็นรูปร่างไง
ฮะ
ปรากฏอาจารย์อ่ะชอบเพลงนี้มาก แล้วไปทุกที่ก็จะร้องแต่เพลงเนี้ย แต่ถ้าแบบเขาร้องเพลงอื่นอ่ะผมอาจจะบอกได้ว่าเป็นปิงปอง เพราะเราเคยร่วมงานกันเคยเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วปิงปองเป็นคนร้องเพลงดีมากลูก
วันหลังร้องลง TikTok นะ ไอ จี นะ ผมจะไปตามดู
ก็หนูลองไม่ได้เพราะว่าไอ้ขนมอบกรอบมันคาปากหนูอยู่อะค่ะ
เฮ้ยแต่สนุกมากไม่เคยคิดมาก่อนว่าปิงปองร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ และจะติดตามการร้องเพลงของคุณเลยอ่ะทำไมถึงเลือกเป็นหน้ากากครกครับสำหรับโปรเจกต์ The Mask ลูกไทย
คือคือครกเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงถึงความหนักแน่น
อืม
แล้วมันก็คู่ครัวไทยคือทุกบ้านต้องมีครกอันเนี้ยเหมือนกับตุ๊ดหรือกระเทยที่ต้องมีทุกบ้าน หรือถ้าไม่ใช่ทุกบ้านก็จะมีทุกหัวอำเภอ เพราะว่าตุ๊ดอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ เอาลงให้ได้อะ
ตุ๊ดอยู่ที่ไหนก็คือที่นั่นเจริญนะคะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยเออ
เป็นความหนักแน่น
เราก็ต้องผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างเราก็ต้องแบบหนักแน่นให้ได้เหมือนโครก
อืม
ถ้าพูดถึงโครกก็ต้องนู่นเลยค่ะ ไปอ่างศิลาเพราะว่า
อืม
เหมือนดินที่นั่นเขาภูเขาหินอะไรเงี้ยที่นั่นเขาเลิศ
อืม คือชื่อดังที่สุดสำหรับครกแล้วนะ ก็ต้องที่ชลบุรี
ใช่ ถ้าแวะไปก็แวะไป test ครกที่นั่นได้
test ครก
แต่ว่าถ้าอ่าขับไปไม่ไหวก็ test ที่นี่ได้จ้ะ
อย่าอย่าให้สากมันสั่นเลยมันดูไม่ดี
ชอบที่ห้าม
ครับผม ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ติดตามอะไรได้บ้างครับ ติดตาม TikTok กับ ไอ จี เขานะ ผมชอบมากที่ผมช่วยโปรโมทผมชอบ
ก็นั่นแหละค่ะ ก็มี TikTok แล้วก็มี
ครับชื่อชื่อ
ไอ จี
account ชื่อว่า
ซินดี้พวงค่ะ
อ่าไปติดตามแล้วผลงานการแสดงหรือผลงานอื่นๆล่ะครับ
ก็มีละครนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมีวาสนารักค่ะ
อ่าติดตามได้
เสื้อผ้าเสื้อผ้าขายอยู่ไหม
เสื้อผ้าก็คือขายนะคะ
รับมาตัวเท่าไหร่
รับมาตัวละสามสิบไม่เกินห้าสิบจ้า
เออขายเท่าไหร่ไม่รู้
ก็คือเริ่มต้นที่สองร้อยแปดสิบไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าเราก็คือกะว่าขายตัวหนึ่งแล้วก็หนีร้านไปเรื่อยๆคนอาจจะถามว่าว่าทำไมร้านมีหลายสาขา
อ่า
เออ
ไม่ใช่ว่ามีทีเดียวหลายสาขาแต่มีที่หนึ่งแล้วก็ย้ายแล้วก็ปิดที่นั้นแล้วก็ย้ายแล้วก็ปิดที่นั่นแล้วก็ย้ายเพราะว่าหนี
ครับ อ่ามีทีละสาขาแต่มีหลายๆสาขา
ใช่ค่ะ
อ่า
ติดตามทั้งละครนะครับทั้ง ไอ จี ทั้ง TikTok ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแน่นอนครับผมการันตีครับขอเสียงปรบมือกับปิงปองธงชัยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ